สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ปีก็มี 4 วิธีนะคะง่ายๆสำหรับงานสีไม้นะคะ ในการทำหนวดการสร้างไฮไลท์ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมขนหรือว่าหนวดนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะว่าวิธีการแรกนั้นน่ะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่ปีจะใช้นะคะก็จะเป็นไม้แบบนี้จะเอาไม้แบบไหนก็ได้นะคะ ที่มีความหนาประมาณนี้แล้วก็มีทรงเหลี่ยมนะคะ อันไหนก็ได้อันนี้ปีก็เก็บมาแถวที่เขาใช้ที่มาติดกระดาษทรายนะแล้วก็จะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ทำพวก figure นะคะ หรืองานปั้นดินนะ อันนี้ก็จะเป็นหัวนะคะหัวของเขาก็จะมีหลายแบบเลย ดังนั้นก็ลองเลือกดูนะคะว่าชอบหัวใหญ่หรือว่าหัวเล็กตรงนี้นะเป็นลูกตุ้มๆแบบนี้นะคะ อันนี้เอาไว้แบบทำหนวดเล็กๆได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปีลองให้ดูนะคะ แล้วก็อย่างที่3ก็จะเป็นแบบนี้ ใบมีดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ กรีดกระดาษสีน้ำได้นะสำหรับที่ทำเป็นบล็อกนะคะ ที่กระดาษสีน้ำมันจะเป็นบล็อกกระดาษมา อันนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ กรีดแล้วก็ไม่ได้มีความคมอะไรนะ เพราะฉะนั้นกระดาษก็จะไม่เสียหายค่ะ แล้วก็เสริมอีกอย่างถ้าไม่มี3อันนี้นะคะ จะใช้ หัวปากกาอะไรก็ได้ หัวปากกาสีอะไรก็ได้ที่น้ำหมึกมันหมดแล้วนะคะ เอาเป็นขนาดสักเกิน 0.5 มิลขึ้นไปนะ ที่หัวปากกานะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าค่ะ เอาง่ายๆก่อนนะ ถ้าสมมุติปีจะใช้ไม้ตัวนี้นะคะ ไม้ตัวนี้ เผื่อใครมีนะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็เผื่อใครไม่อยากหาอุปกรณ์ใดๆเพิ่มนะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ปีลองดูก่อนนะ เอาเป็นอันแรกก่อนก็ได้ ตัวนี้ถ้าสมมุติปีจะทำปีจะจับด้านที่ถนัดนะคะ ขอจับด้านที่ถนัด อันนี้มันอาจจะดำนะ แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้งานจริงๆ ยังไงทำความสะอาดมันก่อนนะคะ ก็เริ่มเลย สมมุติปีจะทำหนวดใช่ไหมคะ ปีก็กดน้ำหนัก กระดาษที่จะใช้นะคะ เลือกกระดาษที่มันเป็นพวกมิกมีเดียก็ได้ กระดาษอะไรก็ได้ที่มีความหนา 200 กรัมขึ้นไปนะคะ ให้หนาหน่อยนะ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระดาษมันจะทะลุ เราจะทำหนวดเห็นไหมคะ ในกล้องปีไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านเห็นไหม เดี๋ยวปีลองกรีดไปเรื่อยๆนะ เรากรีดตาม รูปภาพอ้างอิงของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนวดย้อยหนวดหงิกอะไรก็ได้ นะ ลองดูอันนี้ปีจะใช้ตัวนี้ก่อน สามารถทำไฮไลท์ผมได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันคล้ายๆกับวิธีการเว้นขาว แต่เว้นขาวมันจะยากกว่าในตอนลงสีแล้วเราต้องมานั่งเว้นขาวใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ต้องนะคะ อันนี้กดแรงๆหน่อยให้เห็นร่องของกระดาษนะ ให้มันกดแล้วมันรู้สึกว่ามิติมันลึกลงไปนะคะ เดี๋ยวไปลองทำ อันนี้เป็นแบบหย่อยๆ แล้วก็เป็นแบบ ใช้ด้านนี้นะ ใช้ด้านที่มีความคมความเหลี่ยมนะคะ ที่พี่ทำแบบนี้แบบนี้เลย อันนี้มันจะเส้นใหญ่หน่อยนะคะ ลองดูนะ งานแต่ละรูปนะคะ แต่ละรูปภาพอ้างอิงเราอะหนวดอาจจะ ไม่เท่ากัน เนื่องจากว่า ในภาพอาจ จะซูมให้เห็นภาพชัด หรือบางทีอาจจะซูมไกล เราก็เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวช่วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวพี่จะใช้สีดำนะคะ เป็นสีเทียนนะ ของ Neo Color นะคะ การันดัตค่ะ ตัวนี้มาลองลงดู ทุกคนดูนะ อันนี้เห็นไหมคะ ร่อง จากนั้นเราก็ ลงสีไปเลยตามปกตินะคะ จะขึ้นกี่ชั้นก็ทำไปเลย เห็นไหม ทีนี้เราก็จะได้หนวดแล้ว อันนี้ไปใช้สีดำนะคะ จะใช้สีอื่นก็เห็นเหมือนกันนะ ยังไงขึ้นชั้นสีให้เยอะๆค่ะ อย่าลงบางๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นไหมคะ แยกออกหรือยังว่าไอ้ที่เรากรีดกันไปเมื่อกี้เนี่ย กรีดกระดาษลงบนกระดาษเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นรูปทรงยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้เลย อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เราลงหนวดเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะเพิ่มความเข้มให้กับตามร่อง เราก็ค่อยๆนำดินสอสีอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวตนเองใช้อยู่นะคะ ที่ลงไปอะลงเป็นพื้นก่อนเนี่ย ค่อยๆขับไปตรงนี้ เพิ่มชั้นให้เขา ตรงนี้นะคะ เนี่ยตามร่องอะไรแบบนี้ ตรงที่มันเป็นมุมขึ้นนะคะ เนี่ยมุมขึ้นอย่างนี้ เนาะ ลองดูตามรูปอ้างอิงเลยนะคะ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ ไม้ก็ใช้ได้เห็นไหม จะเป็นไม้อัดก็ได้นะคะ ที่มีแท่นเล็กๆแบบที่ปีจับนำมาตัดก็ได้นะ แต่ว่าขัดด้วยกระดาษทรายให้เขามีความเป็นเหลี่ยมหน่อยนะคะ ได้ละค่ะ ต่อไปนะ วิธีที่2 ไม่ใช่วิธีที่2สิ แบบที่2แล้วกันเนาะ เรียกเป็นแบบที่2 ก็จะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวปีจะลองใช้ตัวของเส้นเล็กด้วยแล้วกันเนาะ ลองดูในรูปของอันที่2นะคะ เห็นไหมคะ ในภาพเห็นไหมเอ่ย ในกล้องนะ ในกล้องเห็นไหม เห็นไหม ตัวนี้จะ control มือได้ดีกว่านะคะ ในการทำหนวดนะ เพราะว่าเรากวัดแกว่งมือเราได้ตามสบายเลย ส่วนอันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะคะ เดี๋ยวปีจะลงเส้นใหญ่ให้ดูด้วย เส้นใหญ่หน่อยก็จะใช้เป็นลูกตุ้มที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ กดน้ำหนักมือลงไปเลยค่ะ กดให้ลึกนะ ตอนนี้เราผสมเส้นเล็กกับเส้นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ซื้อมาก็จะคุ้มอยู่มี2ด้านแบบนี้ มีทั้งเล็กแล้วก็ทั้งใหญ่นะคะ ถ้าเล็กไปมากๆไม่แนะนำนะ เพราะถ้าเล็กไปมากๆเนี่ยสีจะกลบร่องลึกไปทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เราจะนำไปใช้ประยุกต์ คือไม่จำเป็นต้องเป็นพวก หนวดของสัตว์เลี้ยงนะ หนวดคนจริงๆก็ใช้ได้นะคะ ที่เป็นรูปวาดของคนที่มีหนวดเฟิ้มๆหน่อย อันนี้ก็จะใช้ได้ดีเลยค่ะ อันนี้เราก็ตวัด เราอยากได้หนวดงอแค่ไหนเราก็ตวัดไป ตามน้ำหนักมือของเรานะคะ ทีนี้ เราก็ ลองดู เหมือนกันเลยเห็นไหม เส้นตรงนี้จะเล็กหน่อยนะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม เมื่อกี้เราใช้เครื่องมือที่มันมีขนาดเล็ก นี่ มันก็จะเป็นร่องตามที่น้ำหนักมือเรากด แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดเราจะเพิ่มความเข้ม น้ำหนักความเข้มเราก็ ไปเพิ่มไปตรงนี้ ค่อยๆเอาดินสอสีเราจิ้มๆไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปีทำให้ดูคร่าวๆนะ ส่วนที่มันเป็นหนวดเกินๆออกมา ถ้าเกิดต้องการ ส่วนใหญ่จะเป็นหนวดสีขาวนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการ ให้มันเห็นชัดก็ลองนำสีเทาอ่อนๆตรงนี้ มาเพิ่มนะคะ ตรงนี้แบบ ตรงนี้นิดนึงตามร่องของเขาเนี่ย สมมุตินะ สมมุติ ว่ามันเป็นสีไอ้นี่อ่อนๆแล้วกันนะคะ เอาลงประมาณนี้แล้วก็ ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้สีเทาแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ลบด้านข้างหน่อย ซับสีออกด้านข้างหน่อย หนวดเราก็จะเพิ่มมาตรงนี้ละ ตรงนี้นะคะ ทำให้ดูประมาณนี้นะ สมมุตินะคะ ให้ดูสมมุติว่าเราเอาสีอ่อนๆมา มันก็จะ เห็นร่องของ ที่เรากรีดไว้ จากนั้นเราก็ ตรงนี้แต่จริงๆใช้สีอ่อนๆนะคะเหลาให้แหลมเลยแล้วก็ กรีดลากตามเส้นได้ มันก็จะประมาณนี้ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งงานมันก็ได้ออกมาเท่าๆกันนะคะเหมือนกันเลยแต่ว่าอาจจะต่างกันตรงที่เรื่องการควบคุมน้ำหนักมือนะคะอาจจะถนัดหรือไม่ถนัดก็ได้ตัวนี้กรีดเลยค่ะเห็นไหม ถ้าเราต้องการให้หนวดมันสั้นเราก็ต้อง ควบคุมน้ำหนักหน่อยเอาให้มันสั้นลงนะ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะนี่อันนี้ ใครมีอย่างไหนก็ใช้อย่างนั้นนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ เรียบร้อยค่ะวิธีแรกก็เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อวิธีที่2กันเลยค่ะ สำหรับวิธีที่2นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยยางลบไฟฟ้านะคะ ใครที่ได้ดูคลิปปีเป็นประจำนะส่วนใหญ่จะได้ยินเสียงตัวนี้แหละเจ้าตัวนี้มันคือเจ้าตัวนี้เลยนะเหมือนเครื่องกรอฟันนะคะก็ความดังความแรงก็จะขึ้นอยู่กับ ปริมาณถ่านที่เหลืออยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะใช้งานได้ยังไงบ้างเพราะว่าตัวนี้จะเป็นที่นิยมนะคะส่วนใหญ่จะใช้เยอะเยอะอยู่หลายๆท่านน่าจะใช้ยางลบไฟฟ้าได้ดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราหาซื้อที่ดีๆหน่อย ที่เหมาะกับมือของเรานะคะ อันนั้นแหละจะใช้ได้ดีที่สุดเลยค่ะแล้วก็ขอให้น้ำหนักทานขอให้แรงหน่อยนะ เอานี้เดี๋ยวปีขอลง หนาๆหน่อยนะคะ โอเคสมมุติว่ามันเรียบร้อยและมีความหนาแล้วนะคะก็ ทีนี้เราก็จะใช้ยางลบไฟฟ้ากันเดี๋ยวปีบอกเทคนิคให้นิดนึงนะในการใช้ยางลบไฟฟ้านะคะถ้าเกิดต้องการความคมความเล็กของเส้นให้เราใช้ตัวนี้นะ พวกตะไบก็ได้นะคะกระดาษทรายก็ได้นะแล้วก็เราก็จ่อไป ได้ยินไหมคะ เนาะ เดี๋ยว ทำให้ดู ความต่างคือเวลาใช้อย่านำเขาออกมายาวมากนะคะเดี๋ยวมันจะแกว่ง ถ้าเกิดเราต้องการความคมอะไรอย่างนี้นะเราก็ฝนแบบนี้เขาก็จะเข้าไปตามซอกเล็กๆได้นะคะ กดใบแบบนี้ ทำให้ใบแหลมทำให้หัวเขาแหลมขึ้นทีนี้ เดี๋ยวดูกันว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ มันยังไม่หนาพอเดี๋ยวปีจะลงให้ใหม่นะคะแต่ตอนนี้ดูก่อน5 ปกติใช่ไหม เราจะใช้แบบนี้นะคะ ถูกไหม มันก็ยังไม่ขาวใช่ไหม เวลาใช้นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวไปกรีดให้ดูหนึ่งรอบใช่ไหม ไม่ค่ะ วิธีของเรามันจะต้องเป็นแบบนี้ เวลาทำหนวดจะต้องมีการย้ำอยู่กับที่ เสียงน้องเขาเบาลงเยอะเลยนะ <laughs> ถ่านน่าจะหมดแล้ว ก็คือถ้าเราจะต้องเห็นให้ชัดกว่านี้นะคะ ง่ายๆคือเดี๋ยวปีว่าปีจะลองลงบางอย่างเราน่าจะเห็นชัดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะปกติปีจะต้องลงงานที่หนาอยู่ แล้วก็ค่อยมาทำตรงนี้เอาใหม่ เรามาดูกันว่ามันจะชัดไหม ค่ะ เราก็มาลงกันเลย เห็นไหม พอเราถมให้มันเข้ม แล้วก็ให้มันมีความหนาชั้นมากขึ้น เขาก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะจึ๊กๆแบบนี้ก็ได้ แต่จริงๆถ้าเกิดถมเข้มแล้วจะทำได้ง่ายกว่าเยอะเลย ฐานปีอาจจะอ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าฐานไม่อ่อนนะ มันจะแรงกว่านี้เยอะเลยค่ะ ทุกคนจะได้ยินเสียง <laughs> กอฟันแบบรู้สึกเสียวฟันกันตามเลยนะคะ เป็นเส้นสิ เห็นไหม ถ้าเป็นเส้นก็เป็นได้ แต่ว่าย้ำหน่อยนะคะ ย้ำเขาหน่อย อันนี้จะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะคะ ในการคอนโทรลมืออะไรแบบนี้ อันนี้นะ สามารถทำหนวดได้นะคะ แล้วก็ลบได้ด้วย ลบงานของเราได้เหมือนกันในกรณีที่เราลงแบบหนาไปแล้ว เราต้องการให้มันบางหน่อยอันเนี้ยทีเดียวจบ ปีไม่แน่ใจว่าเอาหัวหลุดเลย เห็นไหมใช้มากๆ ถ้าหัวมันแรงมากก็ มีบ้างที่หัวจะหลุดนะคะ เราไม่เป็นไรนะเอาใหม่ อันนี้นะ ปีก็ดึงออกมา แล้วก็กดมันเข้าไปเหมือนเดิมเลย อันนี้ไม่มีการไอ้นี่นะคะ ยังไม่ได้นำไป ฝนให้มันคมนะ มันก็จะได้เส้นคนละแบบขึ้นอยู่กับหัวนะคะ แต่ว่าจะต้องฝึกบ่อยๆหน่อยนะคะ ในการใช้แบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้กันนะ อะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้ ฐานแรงๆเลยนะคะ ถ้าฐานแรงนี่สนุกมาก แล้วก็เสียงจะดังด้วย อันนี้ก็จะเอามาทำลวดลายของสีไม้ได้นะคะ แบบนี้ ปีทำให้ดูเห็นไหม มันไม่ได้ทำได้แค่หนวดอย่างเดียว เผื่อเราต้องการจะไปทำไฮไลท์หรือไอ้ส่วนที่มันเป็นสีขาวๆตามเม็ด เพชรพลอยอะไรแบบนี้ แบบนี้เห็นไหมคะ มันก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับวิธีนี้นะ ส่วนใหญ่ก็ปีก็แนะนำให้มียางลบไฟฟ้าไว้สักคนละแท่งนะ จะได้ ช่วยเราได้อีกเยอะเลยนะคะ ค่ะ ก็วิธีที่2ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ ค่ะ มาถึงวิธีที่3แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อุปกรณ์ที่ปีจะใช้นะคะ ก็จะเป็นเหล่าคัตเตอร์ ใครไม่มีนะคะ ก็ใช้คัตเตอร์ตัวนี้ได้ หรือจะเป็นคัตเตอร์อะไรก็ได้ที่ตนเองมีนะคะ แต่ระวังเรื่องใบคมหน่อยนะ ตรงนี้นะคะ อันตรายนะ สำหรับกระดาษที่มีความบางอย่าง 200 ปีก็ว่าน่าเป็นห่วง แต่ว่ามันก็มีทางแก้นะคะ และอันนี้เป็นคัตเตอร์ที่ปีจะใช้นะคะ ตัวนี้ปีใช้เป็นประจำนะ ค่ะ 2 ตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราปีขอเวลาลงสีสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้เพิ่มชั้นสีให้หนาๆ เพราะอันนี้ต้องใช้ชั้นสีให้หนาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ปีก็คิดว่ามันน่าจะหนาพอแล้วนะ แล้วทีนี้ปีก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ ลองกรีดดู ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีความคม เอางี้ก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะใช้คัตเตอร์ประจำของปี ปีก็จะใช้คัตเตอร์ธรรมดาก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้ แบบนี้นะ คือ ทุกคนต้องระวังนะคะ ในการใช้คัตเตอร์ตัวนี้มันมีความคมนะ เห็นไหมคะ หนวด อันนี้ก็จะได้ firm หน่อย firm คือ หนวดเล็ก ทำไฮไลท์ผมได้ เห็นไหม เพราะว่าเขามี เส้นความแหลมคม ทีนี้นะคะ ทีนี้ปิดลองแล้วนะ แต่ตัวนี้ทุกคนต้องใช้ระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวกระดาษขาดนะ เพราะกระดาษแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แล้วก็การลงสีเนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ ทีนี้ใช้ของปีบ้าง ไม่ขรุขระนะคะ ถ้าเราจะ control มาแล้วก็จับให้สั้นลงหน่อย ถ้าลงหนากว่านี้นะ ปีคิดว่ามัน โอเคนะคะ เดี๋ยวลองอีกรุ่นหนึ่ง ละกันตัวนี้ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของตัวเองแล้วกันว่าตัวเองชอบการจับแบบไหน เห็นไหม เราจะเอาซอยเส้นเยอะขนาดไหนเราก็ ทำเลย นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดงานเอาว่าเราจะยังไงนะคะ ในส่วนนี้นะ ถ้าเกิดว่าปีเพิ่มเติมให้เล็กน้อย ถ้าเกิดว่า เราอยากให้มันขาวหน่อย เราก็เติมสีขาวไป เห็นไหมคะ โอเค เป็นแบบนี้ นะ ทับเส้นนะคะ ทับบนเส้นที่เรากรีดด้วยคัตเตอร์ไป ประมาณนี้ค่ะ สำหรับวิธีที่ 3 ต่อมาก็จะเป็นวิธีที่ 4 นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเป็นพวกปากกาเจลสีขาวหรืออะไรประมาณนี้ หรือเป็นปากกาอะคริลิกสีขาว ปากกาตัดเส้นที่เป็นสีขาวได้หมดนะคะ หรือแม้แต่จะเป็น liquid paper ก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปขอลงสีก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เราจะได้เห็นชัดๆกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นสีขาว เดี๋ยวมันอาจจะกลืนกับกระดาษไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะสำหรับการใช้พวกนี้กัน ก็คือถ้าเกิดสำหรับปีใช้บ่อยๆวิธีที่ปีจะใช้บ่อยใช่ไหมคะ มันก็จะมีบางทีตอนแรกๆปีก็จะใช้เป็นพวก highlighter pen นะคะ เป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเวลาที่ลงสีมากๆเข้ามันจะเขียนไม่ติด มันจะเขียนลำบากนะ ก็เดี๋ยวปีขอ test หน่อย มันอาจจะเขียนไม่ติดนะคะ ซึ่งถ้าติดก็โชคดีหน่อยเห็นไหม มันคือ สีขาวแหละ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยติดปีก็เลยไม่นิยมใช้เป็นพวกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ติดเลยจริงๆ มันจะติดแบบธรรมดาธรรมดา หรือว่าอาจจะเป็นกระดาษสีดำที่ไม่มีการลงความหนาของชั้นสีไว้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูในการทำหนวด เดี๋ยวปีลองใช้เป็น ลิควิดนะ ทำเป็นไฮไลท์ ตัวนี้จะ control ยากนะคะ จริงๆมันก็สามารถใช้ได้แหละ แต่ว่า ความสม่ำเสมอของเส้นมันจะไม่ค่อยมีแต่มันก็ใช้ได้นะ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปีลองทำตรงนี้ให้ดูแล้วกัน คือต้องมีการบีบตลอด แล้วก็ ควบคุมเส้นเอาเองแล้วกัน ประมาณนี้ <laughs> มันอาจจะ ไม่สะดวกนักสำหรับบางคนนะ แต่มันก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ การตายได้ <laughs> ต่อไปนะ เดี๋ยวปีจะใช้ยูนิปอสก้านะคะ เป็น เดี๋ยวปีดูก่อน 1M นะ PC 1M หรือประมาณ 0.7 มิลนะคะ ปีกรีดเส้นฟึ๊บ อะไรประมาณนี้ เขย่าก่อนนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นน้ำอยู่นะ เห็นไหม ประมาณนี้นะ อันนี้เขามันจะขาวขาวแบบโคตรขาวขาวแล้วบางทีอ่ะเวลาที่มันไปอยู่ในงานจริงๆอ่ะมันอาจจะหลอกตาได้นะคะยังไงก็ต้อง อาจจะต้องมีการเติมสีเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เพิ่มไปอีก เราทำลวดลายแล้วก็ทำได้กดหน่อย เขย่าให้น้ำเขาออกมาด้วยนะ ตัวนี้นะคะเห็นไหมลวดลายก็ทำได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นหนวดนะคะ อะไรแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็มีอีก ใช้เป็นโคปิกนะ โคปิกเป็นสีขาวทึบแสงนะคะเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อนโอเคค่ะก็อันนี้นะ เป็นหมึกขาวนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะใครมีก็เนี่ย ใช้ละเลงแบบนี้เลยกรีดเส้นแต่ว่าอาจจะต้องใช้พู่กันปลายที่เหมาะกับการใช้งานประเภทเขียนอักษรนะคะ อะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะต้องมีการชุบน้ำหน่อยนะอันนี้ปีไม่มีการชุบน้ำนะคะ ปีใช้งานเลย เนาะแต่ไม่เป็นไรลองทำให้ดูนะแต่จริงๆมันสวยนะคะหรือว่าจะใช้ปากกาคอแรงก็ได้ค่ะในการทำไฮไลท์ขาวเพราะแต่ก่อนในการเขียนการ์ตูนอ่ะก็ใช้ปากกาคอแรงนะ จุ่มน้ำนิดหน่อยผสมน้ำหน่อยให้กับสีขาวอะไรแบบนี้ อยากได้ขาวแบบไหนอันนี้จะดูธรรมชาติกว่ายูนิพอสก้านะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักมือเอาเอง อยากได้แค่ไหน พู่กันก็มีส่วนนะคะมีส่วนในการทำเส้นหนวดให้มันดูธรรมชาติถ้าเราชอบพู่กันแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนมากๆค่ะให้มันดูสวยเผื่อใครทำงานใหญ่อะ ก็จะต้องใช้พู่กันที่เปลี่ยนไปนะ เรียกว่าพู่กันอะไรพู่กัน liner หรือเปล่าที่ว่าที่มันมีขนยาวๆอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวเนี้ย นะอันนี้พี่ก็ลองลงให้ดูนะ ในการทำไฮไลท์ได้หมดนะคะหรือเราจะแต้มก็ได้ เราจะใช้การ แต้มแบบทำวงกลมก็ได้ จะเขียนอักษรอะไรก็ได้นะคะแบบนี้ แต่อันนี้เป็นเรื่องของการทำหนวดเนาะ เห็นไหมตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราผสมน้ำไม่ดีอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะลงงานจริง ให้ ลองบนกระดาษตัวอื่นก่อนนะคะ ว่ามันโอเคไหม เพราะเวลานั้นมันแก้ยาก แล้วก็ถ้าแห้งเขาก็จะกันน้ำนะคะ แห้งสนิทจริงๆเลยอ่ะ เขาจะกันน้ำนะ แต่ว่ามันก็มีตัวช่วยที่จะ เก็บงานให้ ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนี้มันหนาพอนะ ถ้าสีตรงนี้เขา มีความหนามากพอ มันก็จะเก็บงานได้ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ปลายพู่กัน ปลายพู่กันจะช่วยให้ เขามีความ คมมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเลือกพู่กันละค่ะว่าจะใช้ประมาณไหน มันจะได้แบบนี้ แต่มันก็มีถ้าเกิดว่าเราจะต้องแก้หรืออะไรอย่างนี้เราให้มันแห้งสนิทก่อน สำหรับ เนี่ยเห็นไหม ที่มันมีความหนาหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเราจะแก้งานอะ ให้เราใช้คัตเตอร์อะเก็บทรงให้ ใช้ขูดนะคะ ขูดเบาๆนะ ขูดเอาเฉพาะสีขาวออก เห็นไหมคะ เมื่อกี้ปลายมันแตก ขูดเบาๆนะ เอาแค่สีขาวออกพอค่ะ ไม่งั้นถ้าเกิดขูดแรงอ่ะ เดี๋ยวไอ้สีอ่ะมันจะออกไปด้วย สมมุติเราจะ เห็นไหม คัตเตอร์ก็จะใช้ในการเก็บงานได้นะคะ ตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ วิธีที่ 4 ก็จบไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันอีกทีนึงนะคะ ชัดๆว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วด้วยอุปกรณ์ต่างๆนั้นน่ะ เขาออกมาเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้อันแรกจำได้ไหมคะ ก็จะเป็นเครื่องมือประเภทนี้นะ หลายชิ้นเลย เดี๋ยวยังไงย้อนไปดูต้นคลิปได้นะคะ ว่าปีใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวที่2 ตัวนี้ปีจะใช้เป็น ยางลบไฟฟ้านะคะ เสียงแง้นๆนะคะ ของเขาก็จะรบกวนเราตลอดเลย ตัวนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นตัวที่3ตัวนี้เป็นคัตเตอร์ค่ะ นะ ตัวนี้เป็นพวก liquid ปากกาลบคำผิด หรือว่าเป็น ยูนิปอก้า หรืออาจจะเป็น gel pen อะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็นสีขาวออกมาเป็นนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและ ในกล้องอะนะคะ ตัวนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะสำหรับคัตเตอร์นะคะ แต่เวลาทำงานจริงก็เห็นได้ชัดอยู่ เห็นได้ชัดกว่านี้เยอะนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักก็สามารถ ควบคุมเอาได้ว่าจะให้มันหนาแค่ไหนสมมุติถ้าเราจะทำให้หนาเราก็ ใช้พวกกรีดเพิ่ม แต่ตัวนี้นะ ถ้าใครจะใช้คัตเตอร์นะคะ ปีแนะนำให้เพิ่มชั้นสีให้หนาๆเลยนะ ให้หนามากๆก็คือจะต้องมีการเพิ่ม layer เยอะๆ ถือควรมากๆที่จะ เราจะเห็นได้ชัดขึ้น ถ้าเกิดเรามี layer ที่บางๆ มันจะออกมาเป็นเส้นแบบง่อยๆมาก <laughs> เส้นบางๆ บางจริงๆ บางจนอาจจะเราไม่รู้เลยว่ามันคือเส้นนะคะ แล้วก็กระดาษอาจจะขาดด้วย ยังไงลองเพิ่มชั้นสีเยอะๆนะคะ แต่การทำงานจริงของปีก็หลายๆท่านอาจจะมีเห็น แวบๆแวมๆไปบ้างแล้วเนาะในการเรื่องของการทำผมปีจะใช้คัตเตอร์ แล้วก็ปีก็จะลงหนามากๆอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ในกล้องอ่ะก็อาจจะไม่เห็นชัดนักนะ ยังไงก็ถ้าอยากเห็นชัดๆยังไงลองย้อนกลับไปดูตัวเก่าๆนะ คลิปเก่าๆปีมีวิธีการใช้อยู่ไม่ใช่วิธีการใช้คัตเตอร์นะคะ เป็นวิธีการลงสีไม้แล้วก็ใช้คัตเตอร์ในการมาเก็บงานไฮไลท์ของเส้นผมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมือใหม่สำหรับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่รู้วิธีต่างๆในการทำหนวดนะยังไงปีก็มาทำเป็นไกด์ให้ดูแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ